บได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
ยังอยู่
จีบได้ ไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
ฮะ ต้องถามเขาสิ
ไม่มีแฟน
มีแต่เพื่อน
เมื่อกี้เขาบอกว่าวันนี้เราเราจะไม่ featuring กัน
ใช่ หรือว่าหนูอยาก featuring พี่ได้หมดนะ
หมายถึงว่า
พี่ไม่ติด featuring เพลง เราไปเพลงต่อไปเลยดีกว่า เมื่อกี้หนูร้องไปแล้ว เมื่อกี้หนูร้องอะไรนะ
จีบได้แฟนตายแล้ว
หนูรู้จักขุนแผนไหม
จะเล่นของใส่กันเลยเหรอ
ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วย เพลงนี้เลยดีกว่า โอมสิทธิเท้าฟื้นและจะราศีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแม่ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ชายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่มาได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่มาได้ เมื่อเห็น หน้า กู
ช่วยด้วยมีคนทำของใส่
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล อ่ะหนูจะสู้พี่หรือเปล่า
สู้แต่ว่า เพลงนี้หนูอยากให้ทุกคนช่วยร้องด้วย เป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่ดีเมื่อกี้ทำคาถาใส่หนู
อืม
หนูแค่จะบอกว่า รักยังไงรักอย่างนั้นรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วน เวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองไม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เพลงมาร้องว่าเลยนะเมื่อกี้ ได้ยินว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแฟน ตกใจหมดเลย นิดหนึ่งห้าบาทสิบบาท ในฐานะพี่สาวคนหนึ่งซึ่งก็รักแล้วก็หวังดี แล้วก็อยากจะเห็นน้องมีอนาคตที่สดใสแล้วก็ที่ดี เพราะว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาของเด็กผู้หญิงคนนี้เสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เปลี่ยนโหมด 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 <coughs> ก็บอกว่า เวลาเห็นเด็กร้องไห้แล้วห้ามโอนะ <laughs> นะคะ ก็เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงสิ้นปี เราจะจำหน้าแฟนคลับที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หวังไว้ในปีถัดๆไปถัดๆไปก็จะยังเจอทุกๆคนแบบนี้ เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ อ่ะ มันไม่ไม่ featuring ก็คงจะไม่ได้ละ แกล้งเล่นตอนแรกที่บอกว่าไม่มีนะคะ ถ้าไม่ร้องได้ อย่างที่เราบอกไปนะคะว่า เราไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ของอิงล็อตจะเป็นแบบไหน แต่ว่ามันไม่ได้หายไป แล้วก็ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม เราก็จะยังคงอยู่ตรงนี้กับทุกคนตลอดไป